สวัสดีครับ ก็ สำหรับ อี พี นี้ครับ ก็เป็นการรื้อแล้วก็ ล้างความสะอาดหลังจากเล่นแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับรถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้เป็น ดับเบิลยู ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็ จะเป็นรถ Bigfoot นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับล้อประมาณนี้เลย นะครับ เป็นไซส์สเกลหนึ่งต่อสิบนะครับ ก็ ขับเคลื่อนสองล้อหลัง เป็นของทามิยานะครับ คันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมผมจะให้ดูชิ้นส่วนที่อัปเดตไปนะครับ ก็ ที่ทำมาก็เดี๋ยวจะไล่ลงไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับ ตัวนี้อันนี้จะเป็นตัวโช้คอัพนะครับ เป็นโช้คอัพของ เอช เอส พี นะครับ ใช้เป็นสองชุด จะเป็นชุดที่เป็นสีเงินกับสีฟ้าโนไดตัวนี้นะครับ ประกอบรวมกัน ครับ อันนี้ก็ทำการไล่น้ำมันโช้คเรียบร้อยแล้วนะครับ นะนี้สี่ต้นนะครับ แล้วก็ นะครับปีกนกบนเรายกออกจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นแขนบังคับตัวนี้แทน นะครับ เพื่อจะได้แบบปรับมุม ล้อได้นะครับ พวกมุม toe in toe out นะครับ camber caster น่าจะปรับไม่ได้ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ชุดนี้แทน นะครับ ก็จะได้ความสวยงามด้วยแล้วก็แข็งแรง เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหล็กดุ้นๆเลยค่อนข้างจะหนาอยู่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ จะใช้สี่ต้นนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะครับ ให้ดูชัดๆ ใช้เป็นชุดนี้ นะครับ แต่ว่าเดิมๆมาเนี่ย มันจะมีน็อตตัวเมียนะครับ สองฝั่ง เอาออกฝั่งหนึ่งแล้วเจียน็อตให้สั้นลงนะครับ ไม่งั้นมันยาวเกิน ส่วนด้านหน้าจะออกหมดเลย เพราะข้างหน้ามันแคบกว่านะครับ โอเค ส่วนชุดนี้ อันนี้เป็นเกียร์เดิมของตัวรถนะครับ เป็นเกียร์สีดำ จากข้อมูลที่หามานะครับ จากในกลุ่มคนที่เล่นกันอยู่เล่นรถของทามิยาเนี่ย เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีประมาณสักสามสีได้ ก็จะมีเหลือง สีดำ สีขาว เหมือนกันนะครับ แค่ต่างเรื่องของสี เท่านั้นเอง ทามิยาไม่ได้ทำมาเป็นอัตราทดมาให้นะครับ อันนี้คือเดิมๆมันเหมือนกันหมด ถ้าจะเป็นของแต่งเพิ่มอัตราทดเนี่ย ก็ต้องมาทำเป็นเฟืองหัวมอเตอร์นะครับ มันจะ เนื่องจากโครงตัวนี้มันจะใช้เฟืองได้สองไซส์ ชิ้นนี้ นะครับ มันจะสามารถใช้เป็นเฟืองเบอร์สิบแปดกับเบอร์ยี่สิบได้สองเบอร์นะครับ แต่ถ้าเราจะให้อัตราทดเร่งเร็วกว่าเดิมก็จะต้องไปซื้อของแต่งที่เป็นนอกค่ายนะครับ อันนั้นผมตัดไปก่อนนะ เอาที่ผมทำไป ถัดมาก็ตัวนี้ นะครับ เป็น damper นะครับโช้คโช้คนะครับ หรือเรียกโช้ค tower นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นงานเป็นคาร์บอน หนาประมาณ ห้า มิลนะครับ เป็นงานตัดผมตัดเองนะครับ modify เนื่องจากผมอยากจะให้รถมันมีช่วงยุบของโช้คค่อนข้างเยอะ ก็ใช้ยกโช้คยาว ร้อย มิลนะครับ ประมาณ สิบ เซนนะครับ ก็เลยต้อง เสริมไอ้ตัวนี้เข้ามานะ โอเค ถัดมา มีอะไรอีก อ่า ลูกปืน ปึ๊บ ลูกปืนผมใช้อยู่สองรุ่นนะครับ ก็จะเป็นฝาเหล็กกับฝากันฝุ่น แบบนี้นะครับ ตัวที่เป็นฝาเหล็กตัวนี้ผมจะไว้ด้านใน ส่วนตัวนี้จะไว้ที่ล้อนะครับ ก็จะเป็นลูกปืนแบบมีซีลกันฝุ่นนะครับ แล้วก็จะมี ดุมอลูมิเนียม ดุมล้อนะครับ คือดุมเดิมเนี่ย คือเนื่องจากว่าใส่ชุดไฟบัตเลตไป ตัวดุมเดิมเนี่ยพลาสติกมันจะไม่ทนนะครับ เราก็ใช้เป็นดุมอลูมิเนียมนี่แทน ใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหมครับ แล้วล็อกให้เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะแบบแข็งแรงกว่า จะรูดได้ยากกว่า ถ้าเป็นพลาสติกมันจะรูดง่าย พลาสติกแตกเลยนะครับ อาจจะไม่แตกทันทีตอนใช้นะครับ แต่ว่ามันมันใช้เราเล่นไปสักหลายๆเดือนน่ะ มันก็อาจจะหมดสภาพ พลาสติกมันแตกมันกรอบ อย่างโครงตัวรถหรือว่าชุดเกียร์หน้าหลังเนี่ย คือมันเคยแตกมาแล้ว ผมก็คือจะเปลี่ยนไปแล้ว นี่เป็นโครงใหม่ แต่ก็เริ่มแตก เนี่ยนะครับ ตรงนี้แตกก็เอามาดามไว้ก่อน โอเค ถัดมา ชุดนี้ตัวคัสซีเนี่ยผมดัดแปลงนะครับ ให้มัน สามารถใส่เป็นแบตเตอรี่แบบ LiPo ที่เป็นสองเซลล์ hard case ได้นะครับ คือปกติแบตเตอรี่มันจะใส่ช่องนี้นะครับ ใส่ไปในนี้ แต่มันต้องเป็นลักษณะคือคล้ายๆวงรีๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ เนี่ยช่องนี้ แต่แบตเตอรี่ปัจจุบันเนี่ย พวก hard case หรือ LiPo เนี่ย มันจะเป็นทรงออกสี่เหลี่ยม ฉะนั้นมันจะใส่ลงตรงนี้ไม่ได้พอดีนะครับ ผมก็แก้คือ วิธีการแก้คือเราก็ตัด เห็นรอยตัดไหม คือตรงเนี้ยมันจะมีรอยตัดอยู่ ประกบไปตรงนี้เนี่ยสองชิ้นรวมกันเนี่ย ตรงนี้มันจะมีแผ่น มันจะมีมีส่วนที่ถูกตัดหายออกไป พอมันหายออกไปเนี่ยนะครับ สองชิ้นพอรวมกันอย่างนี้ เดี๋ยวนะ โอเค ผมก็จะสามารถใส่แบต hard case ตัวนี้ นะครับ เกาหนึ่งเนี่ยนะ ก็ยั้งไปในนี้ได้เลยนะครับ ส่วน speed กับ servo นะครับ speed ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ แบบ ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ งานจีนครับเนี่ยยี่ห้อ เนี่ย ตัวนี้มันจะรับกระแสได้หกร้อยห้าสิบนะครับสูงสุด แล้วก็ อันนี้ก็ receive นี้ก็มอเตอร์เป็น สี่โพนะครับ เขียนไว้ตรงไหนนี่โอเค เป็นตัวนี้ เอฟ ห้าสี่ศูนย์ สี่พัน กว่า เค วี waterproof กันน้ำนะครับ เขาระบุว่าตัวนี้เป็นสี่โพนะก็คือผมเน้นแรงบิดคือเราต้องการ กำลังนะครับออกตัวอะไรเงี้ยตามสายรถ Bigfoot นะ ก็เอาตัวนี้มาใช้นะครับ servo ก็จะใช้เป็นดิจิตอลนะครับเป็น เอส พี ที นะครับตัวนี้ ก็มีแรงดึงยี่สิบห้ากิโลนะครับ แล้วก็มีความเร็วอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับความเร็วผมไม่ค่อยได้ซีเรียสนะ คือความเร็วมันก็ดีกว่าของ servo อนาล็อกทั่วไปนิดหน่อย แต่ว่ามันจะได้แรง G ก็คือแรงดึงนะครับยี่สิบห้ากิโล ซึ่งมันจะเป็นแนวทางรถของรถทางฝุ่นนะ ก็ใช้ตัวเนี้ย จากการที่ผมไปวิ่งลองทดสอบมาก็โอเคนะครับเลี้ยวค่อนข้างดีน้ำหนักรถมันเยอะนะครับมันก็ การเลี้ยวการทำงานก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับ กับ servo ตัวนี้ ซึ่งราคามันไม่แพงตัวหนึ่งก็ห้าร้อยมีทอน หลักๆของคันนี้ก็ทำไว้อยู่ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็เก็บเคสนี้ก็น่าจะจบแค่ตรงนี้ ฉะนั้นแนวทาง w t ศูนย์หนึ่ง ก็คือสิ่งที่ต้องทำก็คือเรื่องของโช้คนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือมาเป็นของถ้าเราต้องการความเร็วก็มาอัพตรงเรื่องของเกียร์ เกียร์นะครับจากเดิมๆมาเป็นสิบแปดนะครับเราก็มาใส่เป็นช่องยี่สิบเอาเฟืองยี่สิบฟันมาใส่นะครับ เฟืองจะเป็นขนาด ศูนย์จุดหก โมดูลนะครับ แล้วก็ทำเรื่องของ ปีกนกบนเป็นแทนเป็นลิงก์ตัวนี้แทนนะครับมันก็จะได้เรื่องของความแข็งแรงแทนขึ้นมานะครับ อืมแล้วก็ใส่ระบบที่เป็นลูกปืนเข้าไป ที่เหลือก็น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วครับ มันเป็นรถที่แบบไม่ได้เอาไปแข่งขันมันเป็นรถที่เอาไปเล่นขำๆเล่นหน้าบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งแนวทางตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าจะจะอัพเพิ่มกว่านี้อีกมันก็ทำได้นะเมืองนอกมันมีตัวเนี้ย ตัวถังเนี่ย นะครับเขาใช้เป็นคาร์บอน กับอลูมิเนียม ตัวถัง มามาสร้างตัวถังผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานสร้างหรือว่าเป็นเป็นเป็น part ขายนะแต่ว่าทามิยาไม่มีขายแน่นอนนะครับที่เป็นคาร์บอนหรือ part อลูมิเนียมตัวนี้ไม่มี ก็จะได้ขึ้นความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็มันเป็น w t ศูนย์หนึ่ง มันก็ไปอัพเป็น ดับเบิลยู อาร์ ศูนย์หนึ่ง ได้ คือตัวเนี้ย มันสามารถที่จะใส่มอเตอร์ได้สองตัว หลังตัวหนึ่งหน้าตัวหนึ่งก็เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสองมอเตอร์ ก็ก็แรงนะ ในคลิปที่ดูเมืองนอกก็แรงนะ ไม่เบาเลย ก็สำหรับใครที่อยากจะลองก็ลองดูได้นะครับ หา speed ยากนิดนึง เพราะว่ามันมัน speed ทั่วไปมันจะใช้กับมอเตอร์ตัวเดียว อันนี้เราต้องใช้มอเตอร์สองตัวก็ต้องหา speed ที่ใช้กับมอเตอร์สองตัว ก็อาจจะมีให้เลือกน้อยหน่อย อาจจะต้องลงทุนเยอะหน่อย เพราะอันเนี้ย speed ตัวเนี้ยมันไม่ถึงพัน มอเตอร์ก็ลูกไม่ถึงพันนะครับ ตัวมันไม่กี่ร้อย เอามาใช้ งบมันก็จะน้อยครับตัวนี้ ก็เน้นเล่นหน้าบ้านครับขำๆครับ คลิปนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้ครับสำหรับ w t ศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าทำก็คือทำสองอย่างคือเรื่องของเปลี่ยนอุ้ยเปลี่ยนของเกียร์ นะครับ ให้มันได้ปลายเพิ่มนิดนึง แล้วก็มาทำช่วงล่าง ที่เหลือก็ไปทำชุดไฟให้หมดนะครับ อ๋ออาจจะเพิ่มเรื่องของจุดลื่นจุดหมุนต่างๆ ให้เป็นลูกปืน ครับ โอเค แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ